บทที่สิบสอง ชินบัญชร ชยาสนากตาพุทธาเชวตามารัง สวาหนัง จตุสัจจาสพัง ระสังเยปิวิงสุ นราสภา ตัณหังกราทโยพุทธาอัฏฐวีสติ นารนายกา สัพเพปฏิทิตา ไมหังมัทธเกเต มุนิสรา สีเสปฏิ ทิโตไมหังพุทโธพุทธัมโม ทวิโลจเน สังโฆ ปฏิทิโตไมหังอุเรสัพพคุณากโร หะทะเยเม อนุรุทโธ สีลีปุตโตจะทันทิเขทิเน โกณฑัญโญ ปิฏฐิวาคัสมิง โมคคัลลาโนจะวมะเก ทิขินะ ทิขิเน สวเนไมหังอาสุงอานันทราหุโล กัสสโป จะมหานาโม อุภาสุง วามะโสต โส ตเต เกสโต ปิฏฐิภาคัสมิง สุริโยวะปภังกโร นินิโนสิริสัมปันโนโสภิโต มุริปุงคโว กุมารกัสสโปเถโร มเหสีจิตต วาทโก โสไมหังวัฒเน นิจจัง ปฏิตาสิ คุณากโร ปุญโญอังคุอังคุลิมาโร จะ อุปาลีนันทสีวลี เนราปัญจะอิเมชาตา นลาเต ติลกามะมะ เสสาสีติมหาเทรา วิชิตาชินะสาวกา เอเตเสสีติ มหาเทราชิตาวันโนชิโนรสา ชลันตาลีละเตเชนะอังคมัง เคสุสันติตา รัตนังปุระโตอาสิทันทิเนเมต ตะจุสุตตะกังทัชชัคคังปัญจโตอาสิเวเมอังคุลิมาลกัง คันธโมระปะรัต ตัญจะอานานะติยะสุตตะกัง อากาเสชะทะนัง อาสิเสสาปการสันติตา ชินานา นาวรสังยุตตาสัตตปาการะ ลังกตา วาตปิตาทสัญชาตา พาหิรัช ฉันตุปัทถวา อาเสสาวินยังยันตุอาอนันตชินะเตชะสา วสโตเมสกิจเจนะสทาสัมพุทธปัจ ชเร เชนะปัจฉระมัญชัมมหิ วิหรัง ตังมหิตเล สทา ปาเลนตุมัง สัพเพเตมหาปุริสาสภา อิเจวะมันโตสุขุโต สุรโข ชินานุภาเวนะชิตุปัทถโว ธัมมานุภาเวนะชิตาริสโข สักขานุภาเวนะสิตังตรายโย สัทธังมนุภาเวปาลิโต จารามิชินะปัญช เรติ บทที่สิบสาม พาหุงมหากา พาหุงสหัสสมะพินิมมิตาสาวุทันตัง คีเมขทัง อุริตะโค รัสเสนมารัง ทานาธิปังมะวิ ทินาชิตวามุนินโท ตันเตสะภควตุเตชยมังคลานิ วาราติเรกมะภิยุสสสิตะสัพพรังสรัตติง โครัมปนาละวะกมัต ขมะ ทัตถยักขัง ขันทีสุทังสุทันตวิธี นาชิตาวามุนินโท ตันเตสสะภวตุเตชยมังคลาลิ นาลขินังคชวรัง อติมัตถภูตังทวังขิจังกมะสตวีวะสุธา รุนันตัง เมตตัมปุเสก วิรินาชิตวามุนินโท ตันเตสสาภวตุเตชยมังคลานิ อุทิตคันคมติหัตถสุธารุนันตัง ทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาละวันตัง อิทธิพิสังคตมโนชินวามุนินโท ตันเตสสาภวตุเตชยมังคลานิ กัตวากัฏฐมุทรังอิวะคัมภีนียา จินจยะทุตตวาจนัม ชนะกายมัชเฉสเตนะโสมะวิธินาชิตาวามุนินโท ตันเตสสาภวตุเตชยมังคลาลิ สัจจังวิหายะ มติสัจจะกวาทะเกตุง วาทาภิโรปิตมะลัง อติอันทภูตัง ปันนาปัญญาปทีปชลิโต ชตวามุนินโท ตันเตสสาภวตุเตชยมังคลานิ นันโทปนันทภุคชังคคัง วิปุทังมหิทธิง ปุนเตนะ เถระภูชะเคนะธมาปยันโต อินทูปเทสวิ ทินา ชิตวามุนินโท ตันเตสสาภวตุเตชยมังคลานิ ทุกขหทิติ ภุชเคนะ สุทันทะ หัตถัง พรหมังวิสุทธิสุติมิทธิภ กาพิธานัง ญาณาคเทนะ วิธินาชิตวามุนินโท ตันเตสสะภวตุเตชยมังคลานิ เอตาปิพุทธชยมังคละอัฏฐคทโยวาจโนทินะทิเน สารเตมนันตี หิตวานะเนกวิวิธานิจุปัฏฐวานิโมกขังสุขัง อธิขเมยะนโรสปัญโย มหาการุณีโกนาโถอิทยะ สัพพปานิทังปูทวา ปารมีสัพพาปันโตสัมโพธิมุตตนัง เอเตนะสัจจะ วัชเชนะโหนตุเตสยมังคลังชยาโตโพธิยามูเลสักยยา นังนันทิวัฒโต เอวังตวังวิชาโยโอ หิ ชยัสสุชยมังคะเล อปรัชชิตาปัลลังเกสีเสปทวิ โมคคะเร อภิเสเกสัพพพุทธานังอัคคัปปโต ปโม ปะโมทติ สุนัขขันตัง สุมังคลัง สุปาภาตัง สุหุติตัง สุขโน สุมุหุตโตจะสุยิทัง พรัมมจาริสุ ปะทังขินัง กายกัมมัง วาจากัมมัง ปะทังขินัง ปะทังขินัง มโนกัมมัง ปณิปณิทีเตปะทะ ขีณา ปทักขิณานิ กัตวานะ ละภันตันเถ ปทักขิเน ภวันตุสัพพมังคะลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะ สัทธาโสตีภวันตุเต ภวันตุสัพพมังคะลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะ สัทธาโสติภวันตุเต ภวภวตุเต ภวตุสัมภมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆา นุภาเวนะ สัทธาโสถีภวันตุเต บทที่สิบสี่ ปัตติทานคาถา ยะเทวตาสันติวิหารวาสินี ทูเปคะเรโพธิคะเร ตหิงตหิงตาธัมมะเทเนนะภวันตุเต ปูชิตาโสถิงกโรน เต ทะวิหารมัททะเล เถราจะมัชฌา นวกาจะภิกขโว สารามิกาทานะปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิคมาจะอิสรา สัปปานะภูตาสุขิตาภูภวันตุเต ชลาภุชาเยปิจะอัฏฐสัมภวา สังเสทชาตาอัฐโวปทาติกา นินยานิกังธัมมวตัง ปฏิจเจเตสเพปิทุกขสะโกกโรนตุสังขยัง ธาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธาราจะปุคลาสักโขโหตุสมโขวะอันตถายะจะหิตายะจะอัฏฐ รัตขตุสัมธัมโมสพเพปิธัมมจาริโน วุฒิงสัมปาปุ เนยยามะธัมเมอริยัมปเวทิตา ปสันนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธสาสเน สัมมาทานังปเวสันติเกสกาเรเทโวปวัสสตุ วุธิ ภาวายะสันสัตตนังสมิติงเตนุเท เมทติงมาตาปิตาจะอัตราชังนินจัง Rakkhanti puttakaṃ, evaṃ dhammena rājāno pajaṃ rakkhantu sabbadā. บทที่ สิบห้า เทวตาอุยโยชนคาถา Dukkhappattā ca dukkhā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbadā. บทที่ สิบหก สุมังคลคาถา Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานุภาพแห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวด พระสูตร พระปริตร และพระคาถาต่างๆ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดแก่ข้าพเจ้า ให้พ้นจากความทุกข์ทั้งปวง เจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้ว โปรดอำนวยพรให้แก่วัตถุมงคล พระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครู หกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์สร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ